ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง เพื่อประชาไทยก้าวไกลมั่นคงยั่งยืน ความสุขกลับคืนยิ้มชื่นได้ทุกชุมชน ด้วยประชารัฐมุ่งขจัดปัญหายากจน หมู่บ้านทุกคนพึ่งพาตนได้ตลอดไป พวกเราอาสาเป็นหูตาช่วยมาดูแล ไม่เลือนเชิญแชร์เฝ้าระวังด้วยพลังทุกวัย สนับสนุนคำจุนเงินทุนที่ให้ เพื่อก้าวสดใสทุกโครงการในบ้านของเรา ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง พวกเราอาสาประชารัฐทุกหมู่บ้าน จะเป็นรากฐานเพื่องานหมู่บ้านแข็งแรง
สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่งานรวมพลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสังคมสุขภาวะ ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้ เราได้รับเกียรติจากผู้ร่วม รายการ จากจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงบรรยากาศในการ ร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งจังหวัดเชียงรายเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ ได้เข้ามาร่วมในงาน แล้วก็เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศในการดำเนินการ โครงการ จิตอาสาประชารัฐนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำนะครับไปที่ ท่านท่านแรกนะครับ คือท่านอดีตนายอำเภอท่านสุภักดิ์ เสวตวิสุวัฒน์ครับ นะครับ ท่านก็ เป็นผู้หนึ่งที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ ท่านวิวัฒน์กนบุตรนะครับ ซึ่งก็เป็นกรรมการ ในการบริหารจัดการในส่วนของจังหวัดเชียงราย ทีนี้เรามามาดูว่า มาพบกับผู้ดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมาพูดในเรื่องของมุมมองของจังหวัดเชียงราย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคณะกรรมการได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมขอเรียนถามท่านสุภาคนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้ท่านมาร่วมงานในวันนี้เนี่ยตั้งแต่พิธีเปิดมานะครับ ท่านเห็นปรากฏการณ์ยังไงตั้งแต่ ท่านประธานซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้พูด ในการประกาศในงานในวันนี้ด้วยนะครับ อยากจะเห็นมุมมองของท่านว่างานวันนี้เกิดอะไรขึ้น และท่านมีความคิดที่จะนำสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปปรับใช้ที่จังหวัดเชียงรายได้ยังไงครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาว พลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสังคมสุขภาวะทั่วประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่รักและเคารพทุกท่านครับ ในวันนี้พวกกับผมได้รับมอบหมายให้มาร่วม ในการประชุมสัมมนา พลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสุขภาพ เพื่อสังคมสุขภาวะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งที่หนึ่ง นะครับ ซึ่งจัดที่ เอ่อ Impact เมืองทองธานีอารีนาแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้ รู้สึก ดีใจนะครับ และปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ เราจะเห็นได้ว่า พลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสังคมสุขภาวะนั้น พี่น้องที่มาทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนั้นมีประมาณทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ ซึ่งแต่ละจังหวัดก็ได้คัดสรรหรือคัดเลือกผู้ที่ มี ความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ โดยเฉพาะเป็นผู้ที่ทำงานเพื่อ จิตอาสา โดยเฉพาะเลยนะครับ ในวันนี้นั้น ประทับใจตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้ามา จะเห็นได้ว่าการ รวมพลังจิตอาสาประชารัฐนั้นได้ทำกันอย่างมีระบบนะครับ เป็นระบบมาก และมีระเบียบทำให้ทำให้การที่คนที่จะเข้ามาร่วมสัมมนานะ ได้รับรู้ว่าการเป็นจิตอาสานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะจะเพราะว่าการเป็นจิตอาสานั้นจะต้องมีทั้ง พลัง นะครับ นั่นคือจะต้องมีอุดมการณ์ สอง และต้องมีความเสียสละ นะครับ อยู่ในตัวด้วยทั้งสองสองประการนี้ถึงจะเป็นจิตอาสาได้ จะเห็นได้นะครับว่าจากการที่ เริ่มตั้งแต่พิธีเปิดนะครับ เราได้รับเกียรติจากอย่างสูงจากพระท่านดรสุวิทย์นะครับ เม สินทรีนะครับ ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านได้ร่วมกับ ศูนย์ สังคมเพื่อสุขแห่งชาตินะครับ หรือที่ เรียกย่อว่าสชเนี่ย โดยท่านนายแพทย์ พลเดชปิ่นประทีปนะครับ ท่านเป็นเลขาธิการอยู่ ได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ปีงบประมาณ หกสิบ น่ะสชได้งบได้อนุมัติงบประมาณให้ทางแต่ละจังหวัดเนี่ย ทำงาน ในเรื่องนี้ขึ้นมาโดยใช้เวลาแค่สี่เดือนนะครับ แต่สี่เดือนนั้นเป็นสี่เดือนที่ มีคุณค่า และเป็นสี่เดือนที่ทำให้ โครงการนี้ได้รับการยกย่อง และได้รับการยอมรับจาก คณะรัฐมนตรีรวมถึงองค์กรต่างๆ ทั้งภาคประชาชนและภาคประชาสังคม ว่าเป็นโครงการที่สามารถ จะมาหล่อหลอม สามารถหล่อหลอมจิตใจพี่น้อง ของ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 คนไทยทั้งหมดนะครับทั้งเจ็ดเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ย ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ โดย ทิ้งนะครับโดยทิ้งความบาดหมางก็ดีความที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ดี จะใช้โครงการนี้นะครับจิตอาสาเนี่ยมาปรับเปลี่ยน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตและให้เป็นเรื่องที่ดีต่อไปนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นจังหวัดที่ มี พูดง่ายๆว่าเป็นจังหวัดที่มีเรื่องการเมืองนะครับ เข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ จะมีหลายฝ่ายนะครับ ต่อไปนี้ถ้าโครงการจิตอาสาหรือพลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสังคมสุขภาวะของเชียงราย สามารถเดินไปได้ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ที่วางไว้นะครับเราคิดว่า เราจะไม่มี กลุ่มไม่มีสี ต่อไปนะครับเราจะมีแต่พี่น้อง พลังจิตอาสาประชารัฐที่จะเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน นะครับนอกจากสร้างความเข้มแข็งแล้วเนี่ยเราจะ ทำให้สังคมนี้เป็นสังคมที่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ จากช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้สังคมเป็นสังคมที่มีความเป็นธรรมได้ นะเกิดขึ้นให้ได้นะครับในใน ในโอกาสต่อไปในภายภาคหน้า นะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ ท้าทายสำหรับ พี่น้องจิตอาสาของเรานะครับโดยเฉพาะที่เชียงรายเรามีสิบแปดอำเภอ ขณะนี้เรามีสมาชิกอยู่อำเภอละหนึ่งร้อยคน นะครับก็แปดร้อย เอ่อสิบแปดอำเภอก็ หนึ่งพันแปดร้อย คนแล้วนะครับรวมถึงพี่น้อง จิตอาสาองค์กรอื่นๆนะอีกมากมายนะครับที่ ที่จะเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็น อาสาพัฒนาและป้องกันตนเองนะครับ พี่น้องอปพลก็ดีนะครับ พี่น้อง จาก ทางฝ่าย สาธารณสุขก็ดีนะครับอสม ก็จะเข้ามาร่วมรวมถึง พี่น้องที่เป็น ที่เป็น ผู้ที่จะต้องมาช่วยเหลือในเรื่องการ เคลื่อนย้ายศพนะครับหรือที่ที่เขาเรียกว่า อะไรนะที่เรียกว่า องค์กรมูลนิธินะครับต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดว่า เราจะทำให้นะครับอะไรที่ที่เขาบอกว่า เมื่อมันไม่บูรณาการ เราก็จะทำให้บูรณาการนะครับอะไรที่มันเติมไม่เต็มเราก็ทำให้เติมให้เต็มนะครับ และนอกจากนั้นเรายังจะทำให้ การทำงานของจิตอาสาเนี่ย สามารถเดินไปข้างหน้าได้ นะครับอย่าง พร้อมเพรียง และมีความ สมานฉันท์นะครับ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อที่จะทำ โครงการนี้แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ ยากจนและและที่ที่ไม่มี ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ขอบพระคุณท่านมากนะครับท่านสุภักดิ์วิเศษวิสุวัฒน์นะครับซึ่งท่านก็ ถือว่าเป็น หนึ่งในคณะกรรมการ นะครับที่มาร่วมขับเคลื่อนในจังหวัดเชียงรายนะครับ จากการที่จะเปลี่ยนจิตอัตตาเป็นจิตอาสานะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งท่านได้บอก เราเมื่อกี้ได้ว่าการที่จะ เป็นการสมัครสมานสามัคคีกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับทีนี้ไปที่ ท่านวิวัฒน์กนบุตรบ้างนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการในการบริหาร จิตอาสาประชารัฐที่จังหวัดเชียงรายนะครับ มุมมองของท่าน ในส่วนเรื่องของการ ซึ่งตามภารกิจเรามีอยู่เรื่องภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดตั้งกองทุนหรือว่ามูลนิธิที่จะขับเคลื่อนงานนี้ต่อไปเนี่ยในส่วนของจังหวัดเชียงรายนี่ ในคณะกรรมการเราได้ได้มีแนวคิดมุมมองที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับสวัสดีครับ ในเรื่องของการ จัดตั้งกองทุน ซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งที่ทางสช ได้มอบหมายให้กับทางเครือข่ายจิตอาสาประชารัฐทุกจังหวัด ไปดำเนินการนั้นนะครับ จังหวัดเชียงรายเราได้มีการพูดคุยกันหลายครั้งนะครับ อันที่หนึ่งที่เราคุยกันคือว่า เนื่องจากงานจิตอาสาเนี่ยมันเป็นงานที่ทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนร่วมนะครับ การทำงานของเราก็จะต้องดึงเอาภาคส่วนทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนทำงานร่วมกัน โดยเรามองว่า ความยั่งยืนนะครับของงานจิตอาสานั้นนะมันขึ้นอยู่กับพี่น้องภาคประชาสังคมเป็นสำคัญ อันนี้การที่เราจะรอหวังพึ่งพา ความช่วยเหลือหรืองบประมาณจากส่วนราชการ มัน มันไม่มีความยั่งยืนและไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้งานของจังหวัดเชียงรายเดินไปได้อย่างมั่นคงยั่งยืนนั้นก็คือเราจะต้องมีกองทุนของตนเองเกิดขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเรา ก็ไปหา เราเรียกว่าผู้นำผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำทางความคิดของคนเชียงรายนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเรามองในเรื่องของเนื่องจากเชียงรายเรามี พระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ท่านก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการทำงาน จิตอาสาหลายท่านนะครับ เราก็ไป คุยกับทางเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายก่อนนะครับ เพื่อไปขอคำปรึกษาหารือจากท่านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคุยกับทางเจ้าคณะภาคนะครับ ซึ่งท่านก็ให้การยินดีให้การสนับสนุน อีกท่านหนึ่งที่เราไปหาก็คือ <coughs> ท่านววชิระเมธีนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้นำในเรื่องของการทำงานเพื่อส่วนรวมเป็นตัวอย่างที่ดี ของคนเชียงรายอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ให้ความสนับสนุนนะครับ บอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนงานที่เราจะจัดตั้ง เต็มที่นะครับ อ่าแล้วก็สิ่งที่เราจะทำก็คืออันแรกที่เราจะทำก็คือการทอดผ้าป่านะครับ ทอดผ้าป่าเพื่อที่จะ หาทุน มาทำงานเพื่อกับพี่น้องประชาชนคนเชียงราย โดยกำหนด วันที่จะดำเนินการเบื้องต้นแล้ว ก็คือเราจะใช้วันแห่งความรักเนี่ยนะครับคือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันเริ่มต้น เป็นวันทอดผ้าป่าเพราะเราคิดว่า งานช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางก็ดี พื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติก็ดีเนี่ยเป็นการ เผื่อแผ่ความรักนะครับของพวกเราชาวเชียงรายด้วยกันเนี่ยไปให้กับพี่น้องที่ได้โอกาส เพราะนั้นเราก็จะใช้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นตัวเริ่มต้น นอกจากท่านววิชระเมธีแล้วเนี่ย อีกท่านหนึ่งที่เราไปหารือก็คือ ท่านเจ้าวาดวัดห้วยปลากั้งนะครับซึ่งเป็นวัด ที่มีชื่อเสียงในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ท่าน พบพบโชค ปิตาวังโสเนี่ยท่านก็เป็นตัวอย่างที่ทำงานจิตอาสาให้กับคนเชียงรายมาตลอด เมื่อเวลาพี่น้องคนเชียงรายมีปัญหาต่างๆ ท่านก็จะไม่ละเลย นะครับที่จะออกมาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำหรือแม้กระทั่งเมื่อเราประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับท่านก็มีบทบาท อย่างแข็งแรงในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อีกท่านหนึ่งที่เราไปกราบ ขอความ อนุเคราะห์ขอความกรุณาจากท่านก็คือ วัดเจ้าวาดวัดแสงแก้วโพธิญาณที่อำเภอแม่สวยครูบาน้อยนะครับ ท่านก็ยินดีที่จะสนับสนุนโดยท่านก็บอกว่าจะต้องเป็นการผนึกกำลังกันระหว่าง พระภิกษุทั้งสามท่านนี่แหละครับ ทั้งท่านวก็ดีทั้งท่านววิชระเมธี ท่านอาจารย์พบโชคแล้วก็ตัวท่านครูบาน้อยเนี่ยจะจับมือร่วมกันเพราะนั้น ในส่วนของพระสงฆ์เราก็มีส่วนร่วมที่จะได้รับแนวร่วมที่จะมาช่วยเหลือเราเต็มที่แล้วนะครับ ในส่วนภาคส่วนอื่นๆนั้นนะครับ เนื่องจากว่าที่เชียงรายเรามีเรื่องของสภาคนรักเชียงราย ซึ่งจะเป็นที่รวมขององค์กร ภาคส่วนของประชาชนหลายๆภาคส่วนที่จะมาทำงานร่วมกันเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ที่จะมีการประชุมพบปะกันทุกวันพฤหัสนะครับ ก็จะมี ส่วนต่างๆที่มาทำงานร่วมกันเพราะนั้นส่วนนี้เราก็จะดึงมาช่วย ส่วนราชการเราก็ทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไงนะครับส่วนราชการโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในอนาคต ที่จะเข้ามาเสริมหนุนการทำงานของเครือข่ายจิตอาสา เนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอยู่ใกล้ชิดปัญหาแล้วก็ทราบในเรื่องของสาเหตุของปัญหาอย่างดีถ้าเราสามารถดึงเอาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเข้ามามีบทบาทร่วมร่วมทำงานกับเครือข่ายของพี่น้องจิตอาสาเราเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องของการระดมทุนให้กับเครือข่ายจิตอาสานั้นเนี่ยเราคงไม่ทำเฉพาะกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับคงจะต้องบูรณาการทำงานกันหลายๆภาคส่วนรวมถึงการจัดกิจกรรมหลายกิจกรรมที่เราคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นจักรยานซึ่งจังหวัดเชียงรายเราก็มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของกลุ่มนักปั่นที่มีจำนวนมากและมีความเข้มแข็งเรื่องของการจัดการกีฬาการกุศลเรามีสนามกอล์ฟดีๆหลายแห่งนะครับซึ่งนักกอล์ฟทั่วประเทศหรือต่างประเทศก็นิยมไปเล่นกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะมาเสริมเรื่องของการจัดตั้งกองทุนจิตอาสาในโอกาสต่อไปครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นแง่คิดมุมมองของจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งทางพี่วิวัฒน์กนบุตรนะครับหนึ่งในกรรมการได้ อธิบายในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการระดมทุนที่จะมีการจัดตั้งเป็น กองทุนนะครับจะเป็นมูลนิธิหรือว่ารูปแบบต่างๆที่จะเอื้อต่อการทำงานของพี่น้องจิตอาสาประชารัฐในจังหวัดเชียงรายนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับในฐานะที่ จังหวัดเชียงรายเนี่ย ได้มีปัญหา ต่างๆที่เราได้ไปทำ เรื่องของการ ทำเครือข่ายนะครับในเรื่องของตามภารกิจต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราไปเจอเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับที่อยากจะฝากถึงคณะทำงานกลางเนี่ยที่จะช่วยเอื้อหนุนในการทำงาน ให้กับจิตอาสาประชารัฐในจังหวัดเชียงรายเนี่ยได้ทำงานบรรลุเป้าหมาย อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยอยากให้ท่านได้ได้ฝาก แนวทางสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการสื่อถึงคณะกรรมการส่วนกลางในการที่จะแก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับคนละสักคนหนึ่งนาทีนะครับ
ครับสำหรับในเรื่องปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ที่เราได้พบนะครับจากการที่เราได้ทำงานมาเป็นระยะเวลาสี่เดือนเนี่ย เราก็จะพบว่าหนึ่งปัญหา มันจะเกิดจากหนึ่งนะครับ การที่มีระยะเวลาสั้น นะครับระยะเวลาไม่ไม่มากเนี่ยการที่จะไปทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ที่จะเชิญชวนเข้ามาร่วมทำงานเนี่ย ไม่ได้ไปทั่วถึงนะครับ สองประการที่สองก็คือ ใน ระหว่างส่วนราชการกับองค์กร ศูนย์พลังจิตอาสาประชารัฐเนี่ยเพื่อสังคมสุขภาวะที่เข้าไปทำงานเนี่ย ส่วนราชการยังยังมองเห็นว่า เครือข่ายจิตอาสาประชารัฐเนี่ย ทำไมจะต้องไปทำในเรื่องที่ เรื่องต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ส่วนราชการทำอยู่แล้วเช่นเรื่อง นะครับ เรื่องภัยพิบัตินะครับปภ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ทำอยู่แล้ว เรื่องการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ทำ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็บางบางที ผู้หลักผู้ใหญ่ในในในจังหวัดก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมเอกชนจะต้องมายุ่งอะไรมากมาย ทำไมไม่ใช่เรื่องปล่อยให้เรื่องราชการเขาทำไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ จริงๆแล้ว ทางคณะของเราเนี่ยนะครับก่อนที่จะทำงานเราได้ไปพบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะตั้งระดับตั้งแต่ระดับจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัด นะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ก็ไปชี้แจงไปพบปะไปพบท่านเรียนท่านว่าการทำงานนี้ เราไม่ใช่เป็นตัวหลักนะครับเราเพียงแต่เป็นตัวเสริมที่จะเข้ามาทำงานเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป้าหมายของ เอ่อ เจ้าหน้าที่ของศูนย์พลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสังคมสุขภาวะเนี่ย ก็มีอยู่แค่แค่ประมาณสามประเด็นนั่นเองก็ประเด็นแรกๆก็คือเพื่อที่เราจะสร้างความเข้มแข็ง ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับประเด็นต่อมาก็คือประการต่อมาเราจะต้อง ทำให้สังคมเนี่ยนะครับไม่ไม่ทอดทิ้งกัน และ ประการสุดท้ายที่เราต้องต้องการอยากจะทำก็คือเราจะสร้าง สังคมให้เป็นสังคมที่เป็นธรรม นะครับในสามประเด็นเนี่ยเราอยากจะทำให้เกิดให้เกิดขึ้นให้ได้ในที่จังหวัดเชียงรายของเรานะครับ เพราะเพราะเป็นประเด็นที่เราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะทำให้เกิดให้ได้ในสามประเด็นนี้ครับ
ครับท่านพิวัฒน์ครับสั้นๆครับ
ครับ ผมคิดว่า ในโอกาสต่อไปนั้นเนี่ยเรื่องของงานจิตอาสาประชารัฐเนี่ย คงจะต้องฝาก ทั้งฝากทั้งทางส่วนกลางแล้วก็ทั้งจังหวัดเองนะครับ ในเรื่องของการทำความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทและภารกิจของคำว่าจิตอาสาประชารัฐเพราะว่าขณะนี้เราก็มี งานจิตอาสาอยู่หลายประเภทนะครับพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งผู้นำท้องถิ่นส่วนหนึ่งก็ยังยังสับสนว่า ในกลุ่มใดทำงานมีความรับผิดชอบในเรื่องเรื่องไหนครับอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเราจะต้องดำเนินการก็คือเรื่องของการสร้างความเข้าใจอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการประสานความร่วมมือกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับเพื่อจะให้ ทางภาคส่วนเหล่านั้นเนี่ยได้มาให้ความสำคัญและให้ความสนใจในเรื่องของการทำงานจิตอาสาประชารัฐเพราะว่าทุกภารกิจที่กลุ่มจิตอาสาประชารัฐเราทำเป็นการหนุนเสริมงานของส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้นนะครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับเนื่องจากเวลาเรามีน้อยมากนะครับต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับทั้งท่านวิวัฒน์กนบุตรนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอสุภักดิ์วิเศษวสุวัฒน์นะครับในฐานะกรรมการบริหารในส่วนของอาสาประชารัฐที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เนื่องจากหมดเวลาในช่วงของร่วมพลังจิตอาสาประชารัฐเพื่อสังคมในช่วงนี้แล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณ ผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านจากจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยมีผมสมัยรัตนาจารย์ครับเป็นผู้ดำเนินรายการต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีจากผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง เพื่อประชาไทยก้าวไกลมั่นคงยั่งยืน ความสุขกลับคืนยิ้มชื่นได้ทุกชุมชน ด้วยประชารัฐมุ่งขจัดปัญหายากจน หมู่บ้านทุกคนพึ่งพาตนได้ตลอดไป พวกเราอาสาเป็นหูตาช่วยมาดูแล ไม่เลือนเชิญแชร์เฝ้าระวังด้วยพลังทุกวัย สนับสนุนคำจุนเงินทุนที่ให้ เพื่อก้าวสดใสทุกโครงการในบ้านของเรา ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง พวกเราอาสาประชารัฐทุกหมู่บ้าน จะเป็นรากฐานเพื่องานหมู่บ้านแข็งแรง